สวัสดีจ้า มากินข้าวนำยายจำลอง อันนี้คั่วกบพี่น้อง คั่วกบใส่ผักนางตู่ ใส่หอมแดง บ่มีใบมะระใส่ ยอดมะระขี้นกนะ มาใส่แซ่บแซ่บเลย ยายมักขมอำลำ แต่ว่าขมลาบขมก้อยเพิ่นบ่มักไปล่ะ มา มากินนำกัน บ่ซดเด้พี่น้อง ซดบ่เป็น <laughs> บ่เคยซด เคยแต่จ้ำ จ้ำแต่คุย ผักนางตู่ ทำเอง อร่อยเอง แซ่บเอง กินเอง ยายกินข้าวคำใหญ่ แต่ว่ากินกับบ่หลาย แม่สอนแต่ปางเป็นเด็กน้อยเนาะ มันอึดมันอยาก มันทุกข์มันยาก ยอมกิน กินข้าวสมัยใหม่ ทั้งกินข้าวทั้งกินน้ำ ข้าวก็เหนียวเหนียว ข้าวใหม่ เด้อ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง แต่ว่าคันหมกคันอ่อมที่ยายกินกับผักบ่เป็นเดะกินป่นเป็นอยู่ เดี๋ยวกินผัก ยายกินบางอย่างกินข้าวกับผัก คันป่นกินกับผักเป็นอยู่ <laughs> คันอ่อมคันแกงยายกินกับผักบ่เป็น คั่วกบนี่ก็คล้ายๆกันกับผัดเผ็ด แต่บ่ได้ใส่น้ำมัน ใส่ปลาร้า ผัดก็ใส่น้ำมัน ใส่น้ำปลา อันนี้ตำตะไคร้ใส่ คันผัดก็บ่ใส่ตะไคร้ใส่กระเทียม ใส่แจกย่างค่อยออกเนาะ คนสมัยเก่าก็กินอ่อม คนสมัยใหม่ก็กินผัด ส่วนมากสมัยใหม่เขาบ่กินกบเลยบัดเด็กน้อย บางคนก็กินบางคนก็บ่กิน แต่จำลองก็กินเป็นบางอย่างบ่กินเป็นบางอย่าง เฒ่ามาแล้วบ่อยากกินหมู 8 นาทีกินข้าวอิ่มหมอกกอกเลยพี่น้อง ยายจำลองกินข้าวคำใหญ่ ลูกเขาก็บ่อยากกินนำยายดอก เพราะว่าเขาว่ากบมันก็มีทั้งกระดูก สับใส่ไว้จั่งซั้นตั่วเนาะ สับใส่กันเนาะ กินกบต้องกินทั้งกระดูก ลูกมันกินหมูกินเนื้อ เนี่ยยายกินอยู่ แต่ว่ายายบ่อยากกินหมู คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่